หยุดสาธยายความทุกข์ยากของตัวเองให้คนอื่นฟัง ไม่ต้องเอาความทุกข์ของตัวเองไปแข่งขันกับความทุกข์คนอื่น ไม่ต้องพูดว่าฉันทุกข์แบบนั้น ฉันทุกข์แบบนี้ ไม่ต้องไปทวนความทุกข์ของตัวเอง เพราะเรายิ่งพูด เรายิ่งตอกย้ำความทุกข์ของตัวเองว่าเราทุกข์แบบนั้น เราทุกข์แบบนี้ มันยิ่งจะทำให้เรื่องทุกข์เหล่านั้นนะคะ มันจะขยายใหญ่ขึ้น ตามสิ่งที่เราพูด ตามสิ่งที่เราเนี่ยได้ตอกย้ำมันทุกวัน เพราะยิ่งคุณพูด ยิ่งคุณทบทวน ยิ่งคุณตอกย้ำมันเรื่อยๆ คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องความทุกข์นั้นโดยทันที คนส่วนใหญ่เวลาที่มีเรื่องแย่ๆเนี่ย มักจะเอาไปเล่าให้คนนั้นฟังคนนี้ฟัง เพื่อที่จะได้กำลังใจจากคนเหล่านั้นกลับมา ก็อยากจะบอกว่าไม่มีใครจริงใจที่จะฟังเรื่องความทุกข์ของเราในขณะนั้น นอกจากตัวของเราเอง บางคนที่เขาฟังเรื่องความทุกข์ของเราแล้ว นอกจากเขาเนี่ยจะไม่จริงใจกับเรา เขาอาจจะเอาเรื่องของเราไปขยายใหญ่ ให้มันเป็นในรูปแบบอีกแบบหนึ่ง หรือให้มันแย่กว่าเดิม ดังนั้นเวลาที่เรามีเรื่องทุกข์ เรื่องแย่ เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรต่างๆ ให้จบที่ตัวเรา แล้วบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไร เรื่องที่มันทุกข์ เรื่องที่มันแย่ ถ้ามันจบที่เราแล้วเนี่ย ปัญหาของเราเองเราจะแก้ไขได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวมันจะมีวิธีการกระบวนการเองนะคะ เพียงแค่ให้เราจบให้เร็วที่สุด ดังนั้น ใครนะคะที่มีเรื่องแย่เรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้คุยกับตัวเองให้เยอะนะคะ และปัญหาต่างๆ ความทุกข์ต่างๆ มันจะแก้ไขโดยตัวของเราเอง ขอบคุณค่ะ